ยเรือเรือ
อะไรวะนั่นน่ะไม่เคยเห็นเอามาจากไหนวะ
ไม่ใช่เรือ เรือ
ไม่รู้แหละไปเล่นดีกว่าพี่เล่น
ไอ้เรือแม่งโคตรจี้อ่ะคีโตะอะคีโตะหน้าตู้
จะสุ่มก็สุ่มเพราะมันต้องใช้อยู่ดีดีโตะ
คีโตะเหรอ เก่งจัดขนาดเลยอะ
มันตัวเล่นคอนเทนต์เล่นเกมอ่ะ
อ๋อโอ้ยคาซีนคาซีนโอ้ยคาซีน คาซีนจากคำดีเฉยโอ้ยโอ้ย
ที่ไม่ปิด cutscene อ่ะ
ไม่ปิดอ่ะ ปิดได้เป็น
setting ไง
อ้าวสีแดงอะไรอ่ะ ซอง
ฮะสีแดง
ซงจินอูอ่ะหัวโล้นด้วย
อะไรวะ
โอ้ยได้ซงจินอูอ่ะ
เอาพี่ได้โอเค
เออได้เลย <laughs> หาเลย เอาได้ทรงจริงอูอ่ะ
อ้าว เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาได้ทรงจริง อะไรอ่ะตัวระดับอะไรอ่ะทรงจูอ่ะ
secret
ฮะ
0.04
ฮะ